ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว เช็คก่อนโอนมิจฉาชีพแน่นอนลิงก์นี้ ทุกวันนี้มิจฉาชีพออนไลน์ระบาดหนักมากเข้าทุกที ในแต่ละวันก็มีรูปแบบกลโกงใหม่ๆมาตลอด โดยเฉพาะการส่งลิงก์หลอกลวงให้เราเผลอกดเข้าไป นี่จึงเป็นวิธีนำไปสู่การขโมยข้อมูลส่วนตัว หรือแม้แต่การสูญเสียเงินในบัญชีได้เลย วันนี้เราจึงอยากมาแชร์ ลักษณะลิงก์ปลอม ที่ทุกคนต้องระวังไว้เป็นพิเศษ เพียงสังเกตได้ง่ายๆ ก็รอดจากการเป็นเหยื่อกลโกงได้ หนึ่ง ชื่อโดเมนเลียนแบบเว็บจริง สังเกตที่ตัวสะกดอาจใช้ตัวอักษรหรือตัวเลขเข้ามาแทรก สอง ใช้ซับโดเมนเหมือนเว็บจริง เช่น ดอท โก ดอท ที เอช เฟก หนึ่ง สอง สาม ลี่ ส่วนหลังคือชื่อโดเมนที่แท้จริง สาม ใช้ข้อความให้รีบคลิกรีบโอน ข้อความสร้างความตกใจเพื่อให้เรารีบกด บัญชีคุณโดนระงับหรือคุณได้รับรางวัลใหญ่ สี่ ส่งมาจากแหล่งที่ไม่รู้จัก อาจเป็นธนาคาร ร้านค้า ภาครัฐ ที่เราไม่เคยใช้บริการมาก่อน ห้า อย่ากดลิงก์ผ่านข้อความแจ้งเตือน ให้เข้าเว็บหรือแอปทางการโดยตรง หก คลิกแล้วเป็นเว็บปลอม ส่วนใหญ่หลอกให้กรอกข้อมูลสำคัญ หากมีความสงสัยแม้เพียงเล็กน้อย และเลือกที่จะไม่กดลิงก์ คือการตัดสินใจที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดเสมอ